อ๋อ
ขอบคุณรายการนะคะ
ยินดีมากๆเลยครับ
ที่พาลูกมาให้นะ
อืม
รู้สึกไงบ้างวันนี้
ดีใจค่ะ
ตอนนั้นอะที่หนูเคยติดต่อมา พี่อ้นเคยโทรหาแม่ไหมเคยโทรไหม
โทร
ฮะ
โทร
แล้วแม่แม่อยากเจอหนูใช่ไหม ใช่ไหม
แล้วก็โทรศัพท์หายไง
แม่ไม่อยากเจอตอนนั้น แม่ไม่ให้หนูติดต่อมา ใช่ไหม
ตอนนั้นไม่ยุ่งไง
อ๋อก็เลยไม่ให้หนูติดต่อคือตอนนั้นน่ะหนูจำได้ แล้วหนูอยากเจอมาก แล้วตอนเนี้ย พอจะหนูได้ยินแบบแม่ปฏิเสธแบบ เออแล้วหนูก็เลยคิดว่า เออแม่จะรู้เขาแฟนใหม่แม่จะรู้ไหมว่าแม่มีลูกมีหนูมีน้องอะไรเงี้ย หนูก็เลยคิดว่าหนูแบบ ไม่อยากติดต่อแล้วหนูก็ตอนแรกหนูถอดใจกับพี่หนูจะตอนแรกหนูจะไม่ติดต่อแล้วหนูไม่คิดว่าพี่เขาจะ เดินเรื่องคราวนี้ก็คุยกับป้าคุยกับแม่ ยายพวนอะ อีกทีนึงแล้วเขาอยากเจอแม่ ก็เลยมีแรง สู้ขึ้นมาอีก แม่ก็โทรติดต่อไปทางบ้านบ้างทางพี่สาวแม่บ้าง เขาอยากเจอแม่ทุกคนเลยนะ ไม่ใช่แค่หนูกับน้องที่อยากเจอ น้องมันงอนแม่ เพราะว่าแม่ไม่อยากให้น้องติดต่อ แม่ปิดกั้นหนูกับน้องทั้งสองคน มันก็น้อยใจมันก็เสียใจแหละ แต่มันไม่ได้โกรธแม่หรอกแค่น้อย
อืม
แต่แม่คงมีเหตุผลแหล้วเนาะที่แม่ทิ้งพวกหนูอะ ใช่ไหม
อืม
ชะตาแกล้งฉันอ่อนล้าเหตุผ่านมาสุดใจฝืนโอ้อดีตช่างขมขื่นอยากย้อนคืนแก้ไขก็ไร้ทาง
ถ้าแม่อยากกลับบ้านอยากไปเที่ยวบ้านอะไรอย่างเงี้ยแม่โทรหาหนู ถ้าแม่พร้อมจะไปเดี๋ยวหนูมาส่งก็ได้
อืม ให้เวลาแม่หน่อย ใจก็อยากไปนะ
ยี่สิบแปด ปีที่จากมาคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆของแม่ที่จะกลับไปโดยไม่รู้สึกอะไร เชื่อว่าคำบอกเล่าจากจ๊าบในวันนี้จะช่วยให้แม่พร้อมที่จะกลับไปเผชิญหน้ากับความคิดถึงของญาติพี่น้องที่รออยู่ได้ในอีกไม่นานนะครับ เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ